สองวิธีทำไซรัปไว้ทำเครื่องดื่มนะคะ วิธีแรกก็คือจะเป็นวิธีการที่
น้ำตาลนะคะ
ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่น้ำร้อนแล้วก็คนให้ละลายนะคะ
จะใช้น้ำตาลนะคะ
วิธีนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ทำง่ายค่ะ แต่ว่าอาจจะเสียเวลาตอนที่คนน้ำตาลให้ละลายนิดนึงนะคะ วิธีทำนะคะก็จะตวงน้ำตาลค่ะ เราจะใช้เป็นน้ำตาลมิตรผลสีขาวตัวนี้นะคะ ปริมาณ ห้าร้อย กรัมค่ะ แล้วก็น้ำร้อนนะคะห้าร้อยมิลลิลิตรค่ะ
นะคะ ใส่น้ำร้อนนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำร้อนนะคะก็ ห้าร้อยมิลลิลิตรเหมือนกันนะคะ
แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายนะคะ
คนนะคะ
ตรงนี้ก็จะค่อนข้างใช้เวลานิดนึงค่ะ
ช่ำๆ
เพียงแค่นี้นะคะก็จะได้เป็น
แล้วก็คนให้น้ำตาลนะคะละลาย
ไซรัปวิธีที่หนึ่งที่ง่ายแล้วนะคะ ก็จะเอาไว้ทำเครื่องดื่มเอาไว้เติมกาแฟค่ะ
อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะคะก็คือเราจะไม่ต้มนะเราจะใช้วิธีการ คนนะคะ ก็คนไปเรื่อยๆค่ะประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีน้ำตาลก็จะละลายแล้วนะคะ โอเคได้แล้วค่ะเช่นกันนะคะ
วิธีที่สองนะคะจะเป็นวิธีการต้มเคี่ยวไซรัปค่ะ เราก็จะต้มน้ำนะคะให้เดือดก่อนค่ะ น้ำที่เราจะใช้ก็คือปริมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ
อาจจะใส่ประมาณห้าร้อย ห้าสิบนิดๆนะคะ นี่ค่ะจากนั้นเราก็จะต้มให้น้ำเดือดก่อน น้ำเดือดแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะเท
เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะเราก็จะเติม
น้ำตาลนะคะใส่ลงไปค่ะ
น้ำตาลทรายลงไปนะคะ น้ำตาลทรายปริมาณ ห้าร้อย กรัมค่ะ เมื่อเติมน้ำตาลลงไปแล้วนะคะ ก็ให้เบาไฟแล้วก็ ปล่อยให้น้ำตาลนะคะ ค่อยๆละลายค่ะ ไม่ต้องไปคนมันนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลมันจะตกผลึกค่ะ ก็เปิดไฟอ่อนแล้วก็ปล่อยให้เขาละลายเลย ก็จะใช้เวลาประมาณ สอง นาทีนะคะ กว่าจะละลายหมด ไซรัปที่ละลายดีแล้วก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะปล่อยไซรัปทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ แล้วก็เก็บในขวดโหลก็จะพร้อมใช้งานแล้วล่ะค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่อยากจะสนับสนุนสำลีสามารถเข้าไปส่งดาวได้ที่แฟนเพจ Facebook ชื่อว่าสำลีเหมือนกันนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับสำลีด้วยนะคะ สำหรับสูตรก็จะแปะให้ที่ท้ายคลิปเช่นเคยนะคะ บ๊ายบายค่ะ พบกันคลิปหน้านะ